นคะ
สวัสดีครับม่อนครับ
พระเอกวันแรกนี้ก็คือ ไอวี
ครับ
แอล นะคะ
ก็ pattern ยังสวยอยู่นะ
ค่ะ รูปแบบยังดีอยู่นะคะ
ยังดีอยู่ก็การย่อถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้วก็เบรกละเคลียร์สามหกสลึงนะครับ <coughs> โดยปกติแล้ว
เท่าไหร่นะคะ
แนวผ่านแนวต้านสามสิบหกนะครับแต่ปกติจะย่อก่อนนะครับ
ค่ะ อ่า
ย่อเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญแล้วเพราะนั้นใครที่มีอยู่ก็ต้องถือไว้นะ
ค่ะ อืม
อาจจะลงมาสามห้า สามสี่อะไรเนี่ยก็คือว่ามันเบรกไปขาขึ้นแล้วนะเพราะนั้นก็ต้องต้องถือต่อไปนะครับ
อืม
หรือถ้าใครจะเร่งก็ต้องแบ่ง เพราะหุ้นมีเทรนแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะไปขายทั้งหมดถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีเทรนแล้วเนี่ยมันจะไปต่อละนะแต่การไปของมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ไปเลยสี่สิบห้าสิบไม่ใช่นะ
อืม
อาจจะมีย่อนะครับการยืดขึ้นมายาวๆแบบนี้ โดยปกติทางเทคนิคน่าจะ
อืม
น่าจะย่อลงมานิดนึงก่อนนะครับ เราก็ไปต่อเพราะนั้นเราก็สามารถจะทำได้สองอย่างนะครับเทปไปก่อนบางส่วนถอยลงมารับกลับเลยทำนองนี้นะครับ
อืม
ตอนบ่ายก็มีบ้านปู่นะที่วอลุ่มเข้า
บ้านปูนะคะ
ปู่วอลุ่มเข้ามานะครับตอนนี้วันนี้เราไม่รู้หรอกอะไรของจริงของไม่จริงนะ
วอลลุ่มเข้า ค่ะ
ต้องดูต่อว่า พรุ่งนี้อะไรจริงนะฮะ หุ้นอะไรจะขึ้นต่อไปจริงนะครับ
แล้ว อ๋อค่ะ
ในภาพรวมของ SET เนี่ย volume ขึ้นมาวันนี้ SET ทำ new high นะครับ
ค่ะ
high เดิมทำไว้ที่หนึ่งหนึ่งห้าห้าแปดนะครับ วันนี้ทำ new high ด้วย volume <coughs> น้อยกว่าคราวก่อนนะครับก็ยืนยันว่าตลาดเป็นเป็นคลื่น
อืม
B นะฮะ
เป็นคลื่น
เป็นคลื่นคลื่นที่สามของคลื่น
บีนะคะ
B นะครับซึ่งก็สามารถขึ้นไปได้ถึง พันหก หรือสูงกว่าอะไรก็ได้ทั้งหมดนะฮะเราเราไม่มีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือหุ้นขึ้นก็คือขึ้นนะครับ ความสำคัญก็คือหุ้นที่มีเทรนด์นะครับปตท.ปตสผ.มีเทรนด์นะครับ จะถือไว้ก็ถือไปหุ้นมีเทรนด์เนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ไปขายไปทำอะไรก็ได้เพราะมันมีเทรนด์อยู่นะครับ
ค่ะ
ปตท.แนวต้านสามแปดสองแล้วก็สามเก้าแปดสผ.แนวต้านก็อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ
ค่ะ อืม
หนึ่งร้อยของสผ.เนี่ยเทียบกับปตท.ก็คือสามศูนย์ห้า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสผ.ก็คาดว่าจะผ่านไปในที่สุด นะครับ ส่วนวันนี้ก็มีมาดูนิดนึงทรูเมื่อที่เราด
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ูตอนเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
ทรูเนี่ยต้องปิดวันนี้นะครับถ้าปิดได้ เจ็ดสามห้านะครับก็ค่าเฉลี่ยเจ็ดสามสามก็จะดูดีทรูเนี่ยต้องขึ้นไปให้ถึงทะลุเจ็ดบาทแปดสิบห้านะ แล้วการปรับฐานไม่ควรหลุดเจ็ดบาทห้าสิบถึงจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ ไม่งั้นก็เป็นการเก็งกำไรธรรมดานะครับ เราไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ปรับฐานอย่าหลุดเท่าไหร่นะคะ
อ่าคือทูถ้าจะเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับหมายถึงว่าปีนี้ที่บอกว่ามันจะขึ้นไปแรงๆได้เนี่ยนะฮะ pattern นี้ของการขึ้นรอบนี้นะครับต้องขึ้นไปไปสูงกว่าเจ็ดบาทแปดสิบห้า
ค่ะค่ะ
แล้วการปรับฐานจะขึ้นไปยกตัวอย่างขึ้นไปแปดบาทแล้วการปรับฐานลงมาเนี่ยห้ามหลุดเจ็ดบาทห้าสิบ
ค่ะ อ๋อเจ็ดบาทห้าสิบนะคะ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันทำ pattern ตรงนี้จบปั๊บเนี่ยคราวนี้มันไปละ
มันทำตั้งหลายรอบแล้วจำได้ไม่ไปสักที
ไม่ฮะรอบนี้เป็นรอบรอบคุณนั้นไม่ใช่รอบรอบ รอบนี้ก็อาจจะไม่จริงรอบผ่านมาก็อาจจะไม่จริงอะไรก็ได้
อืมใช่ใช่นะ
นะ แต่ถ้าเราพูด pattern ทางเทคนิคอ่ะต้องทำ pattern แบบนี้ถ้าจะไปกลับขึ้นนะครับ ไม่งั้นก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับก็คือ
ใช่ยอดหลุดมาก็อืม
ตามเจ็ดบาทซื้อ
ค่ะ
เลยเจ็ดบาทไปขายอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็จะเป็นแนวนี้นะก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปนะ
อ่าพอดี พอดีตามตัวนี้อยู่ก็เลยเอ๊ะมันชนยื่นก็ไม่อยู่
ใช่ ก็สรุปว่า ถ้าจะไปพรุ่งนี้มะรืนนี้ทูต้องไปละสูงกว่าเจ็ดบาทแปดสิบห้านะครับแล้วก็ย่อตัวแต่ถ้าพรุ่งนี้เอ๊ะลังเลโอ้เอ๊ะไม่ยอมไปนะ
ค่ะ <laughs> เหมือนเดิมดูดิ
<laughs> ก็แสดงว่าเหมือนเดิม
กลับมาเจ็ดบาทห้าตังค์อีกโอ้ย
ก็เราก็รู้แล้วอ๋อ ไม่เป็นไรแถวๆนี้ซื้ออ่ะหลุดเจ็ดบาทซื้อเฉลี่ยก็ได้เลยก็ได้นะฮะ
อ่ะ เจอหลายรอบแล้วทรูเอ้ยทรู
แล้วก็วันวันที่มันไปมันก็จะทำทำท่าแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูนะครับเราดูแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าหุ้นมันทำนิวไฮขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามันจะไปต่อเนี่ย มันต้องเอาหุ้นสื่อสารกับแบงค์เนี่ยไปง่ายสุดนะฮะ
อ่าไปพันหกเลย
ง่ายง่ายกว่าคือคือไม่ถือว่าจะมีไม่ค่อยมีแนวต้านนะ ถ้าเอากลุ่มน้ำมันไปเนี่ยนะฮะจะมีแนวต้าน ไม่ถือว่าสผโดนร้อยหนึ่งปตทโดน
เอาไป อ่าเลอะ
สี่ร้อยอะไรเงี้ย
อ่า
จะโดนแต่ถ้าเป็นกลุ่มสื่อสารกับกลุ่มธนาคารเนี่ย สมมติขึ้นไปแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเซ็ตมันชุบไปพันหกนะนะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าอยู่ที่ว่าเขาวางแผนจะเอาอะไรไปนะครับ
ใครวางแผนคะ
ก็คนทำดิ
คนทำสิ
ก็วางแผนมาตั้งแต่ปลายปีแล้วไง
ค่ะค่ะต่างชาตินะฮะต่างชาติซื้อมา
ถูกไหมครับ ใช่ต่างชาติฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งวันนี้ก็จะเป็นสามเจ้าเลยฝรั่ง prop trade นะ แล้วก็
ฝรั่งหัวดำที่สิงคโปร์
สถาบัน อ๋อใช่แน่นอนเงินก้อนนี้ยังเหลืออีกสองหมื่นหนึ่งพันล้านนะครับ
ค่ะ
ที่จะเข้ามาทำต่อต่อตอนต้นปีเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ให้ดูไปสักสัปดาห์หนึ่งดูไปเรื่อยๆมีสัญญาณขายแล้วก็ขายแล้วกันนะครับ
ค่ะ
หุ้นรายตัวนะครับ ไม่เป็นไรถึงต่อไปแต่ไปเซ็ตไม่หลุดพันห้า ก็ยังมีโอกาสที่จะ take profit เสมอนะครับไม่ต้องตกใจนะ
อ๋อ
สมมติขึ้นไปแล้วขึ้นไปอีกวันนึงสัปดาห์หน้าลงมา พันห้าร้อยสี่สิบไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจนะครับ
ค่ะ
หุ้นหลายตัวยังไปได้อยู่นะครับ
อืมใช่ใช่นะนกในกรงทองออกมาฝักไข่พวกพี่กินแล้วนะให้พี่แอล
ก็
<laughs> พี่นิพนธ์จับสลากได้นกในกรงทอง
เราก็ไม่ได้ นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็เบรกแล้วคือ ดี แท็ก เนี่ยหลุดกรอบ sideway แล้วนะฮะ
<laughs> อ่าเป็นยังไงบ้างอ่าไปดูดีแท็กกันนะฮะ
กรอบ sideway ของ ดี แท็ก เนี่ยนะครับ กรอบของมันคือกรอบใหญ่คือสี่แปดกับสามสิบ สามสิบนะฮะสี่แปดกับยี่แปดนะฮะ กรอบที่ตรงนี้มันล็อกอยู่ที่นะครับ สามสิบสองใช่ไหมครับ
ดีแท็กนะฮะ
สามสิบสองกับสามสิบหก เจ็ดสิบห้าวันนี้มันขึ้นทะลุไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องไปทดสอบกรอบสี่แปดใหม่นะ
กรอบบนนะฮะรอบนี้ค่ะ
กรอบบนใช่สี่แปดอาชูตกลงปิดได้นะครับ เจ็ดบาทสามห้านะครับแล้วก็ ก็ดูว่าถ้าค่อยๆขึ้นไปพรุ่งนี้เจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทหกสิบถ้าค่อยๆขึ้นอาจจะเป็นของจริงนะฮะ
อืมเอา
แต่ถ้าพรุ่งนี้พูดพลาดพูดพลาดไปแปดบาทเลยอันนี้ไม่จริง
เอาแปดบาทไปน้อง เอาให้จบจบ
ผมอ่าคราวนี้อ่าเราเรากลับมานะที่เราแนะนำนะครับวันนี้มันมาตามที่ที่เรา
รอบนี้
กลุ่มที่เราไม่ได้แนะนำกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่มเดียวนะ
ค่ะค่ะค่ะ
กลุ่มอื่นเนี่ยเราแนะนำมาทั้งหมดอ่าวันนี้มันมาภาพใครไม่รู้หรอก วันนี้เราไม่รู้หรอกอะไรของจริงของไม่จริงของจริงเนี่ยปตทกับสผเนี่ยจริงแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ไอ วี แอล เนี่ยต้องบอกว่าจริงนะครับ
อืม
วอลุ่มเข้าแบบนี้นะครับ
อันดับหนึ่ง
ส่วนตัวอื่นก็ก็ต้องต้องตามดูไปนะครับ
ค่ะ
กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับก็มีคนบ่นว่า อะไรนะ ถ้าบูมพาวเวอร์ไม่เห็นแรงเลยอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
พอบ่นเขาได้ยินเขาลากขึ้นมาเลยนะ
ตัวไหนนะฮะ <laughs> มันพูดแล้ว
บ้านปูมพาวเวอร์
โอ้ยนักลงทุนอ่ะ
ก็เห็นบ่นตอนกลางวัน ก็เขาลากเลยเนี่ยเมื่อตอนกลางวันบ่นอยู่กลางวันมันอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทแปดสิบนะฮะพอบ่นเขาเลยลากให้นะ
อ่ะ อ่ะมี
คือถ้าจะซื้อหุ้นโรงไฟฟ้านะครับซื้อลงทุนนะครับ อย่าไปสนใจมากนะครับ ซื้อแล้วถือไปเลยเชื่อผมนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาเองนะครับตอนนี้มาที
ซื้ออะไรอะถือ
เฟก ที เฟก นี่ก็
ซื้อเลซัส
โอ้โหเมื่อเช้าพูดไว้เก้าแปดสองไม่ใกล้ละ
โอ้โห
เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้ายังไงก็แล้วแต่คนที่แถวนี้นะครับระบบบอกว่า เล่นรอบนะครับรอมาจากเก้าสี่ศูนย์ถือต่อ ใครรอมาเมื่อเช้าปิดไปก่อนนะครับพรุ่งนี้มีย่อย่อลองใหม่นะครับ แนวย่อไม่หลุดเก้าเจ็ดสี่เป็นรองนะครับ ไม่ช็อตนะครับ เป็นเช้าถ้าย่อนะครับ เก้าเจ็ดสี่ไม่หลุดเป็นรองนะครับ ถ้าหลุดรออีกนะครับรอไปเก้าเจ็ดสองนะฮะ ถ้าหลุดอีก <laughs> รออีกนะฮะ ดูไปทีละ step นะครับ ทีเฟกก็จะไปอันนี้ทองคำก็เห็นแวบๆแหละเมื่อจงวันบอกว่าถ้าผ่านหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสเห็นพันสองนี่ผ่านมาแล้วนะ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับ ก็ถ้าไม่ย่อลงมาตรงนี้ก็เป็นสัญญาณรองสัญญาณแรกของทองคำแสดงว่าพอหุ้นก็ขึ้นทองคำก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นนะครับ
หนึ่งหนึ่งหกสองเนี่ยนะฮะ
ไม่รู้ต้อนรับโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่านะครับขึ้นทุกตลาด
<laughs> อุ้ยตายละ
ถ้าใครไปสัมมนาคุณม่อน
ค่ะ
ก็จะได้ยินนะครับว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของนะครับเป็นเรื่องของ เขาเรียก stage ที่สี่
ค่ะ
stage ที่สี่นี่ก็จะเป็น ตราสารหนี้ลงนะ
อืม
เป็น turn turn down นะ
ค่ะ
ส่วน หุ้นนะครับกับ commodity เนี่ย rising นะ
ค่ะ
นะครับแล้วหุ้นที่ จะ rising ได้ดีก็คือหุ้น commodity ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นไปตาม pattern อยู่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมีหุ้นอยู่โดยเฉพาะหุ้น commodity ก็ยังดีอยู่นะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็จะเป็นปีของ commodity ปีหนึ่งนะ
ไอ วี แอล ก็ community เนาะ
commodity ตัวของแท้เลยตัวแม่ตัวพ่อเลยตัวนี้
ตัวตัวพ่อเลย <laughs> ตัวใหญ่เลยเล่นแรงอ่ะ
ตัวพ่อเลย เพราะเขาใหญ่ทั้งโลกนะครับ
อ่ะ
ไอ วี แอล ต้องถือว่าเขาเป็นที่หนึ่งที่อันดับสองในยุโรปกับในอเมริกานะ
อันดับหนึ่งของโลกแล้ว ค่ะแต่ที่หนึ่งของโลก
ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครใหญ่กว่าเขานะ
อืม
หมายถึงว่าเทียบทั้งโลกเลยนะ
ค่ะ
เขาเป็นบริษัทที่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ
อืม
เรื่องเพชรเนี่ยในยุโรปกับในอเมริกาเลยนะ
อืม
ในบริษัทที่ทำพวกนี้ไม่มีใครใหญ่กว่า ไอ วี แอล นะ
ค่ะ
ใหญ่สุดที่คือ ไอ วี แอล นะ
อืม อ่ะงั้นก็
ก็ดูต่อไปนะครับ ดูต่อไปพรุ่งนี้ก็ดีใจด้วยนะครับ
โอ้โห อะไรนะคะ
volume วันนี้ หกหมื่นห้าพัน ก็โอเคนะ
อ๋อ
การขึ้นกลับไปไม่จำเป็นต้องมี volume แล้วนะ
เป็นไรนะฮะ
ไม่ต้องมีแล้ว
อ๋อไม่ต้องมีแล้ว
ห้าหมื่นสี่หมื่นแล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
บุคลิกของคลื่น B จะเป็นแบบนี้คลื่น B เนี่ยเป็นคลื่น B ของธนาคารพาณิชย์นะครับถ้าถ้าคุยเหลียกเวฟเนี่ยเราสามารถนับ คลื่น B ของธนาคารพาณิชย์คลื่นสามของน้ำมันนะฮะ คลื่นคลื่นของอ ของ สื่อสารที่เป็น complex wave นะฮะ เป็น เอ บี ซี ตอนนี้ทำ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
งั้นของจริงของปลอมก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
น้ำมันเนี่ยขึ้นสามนะครับน้ำมันปิโตรเคมีเนี่ยขึ้นสามแน่นอนนะครับ
อ๋อน้ำมันสามนะคะ
น้ำมันปิโตรเคมีนี่สามนะฮะ
ค่ะ
แต่แบงก์เนี่ยเป็นสามของ B นะฮะ เป็นคลื่น B อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดกับเซ็ตเนี่ยคือต้องพูดถึง ตัวตัว Elliott Wave ของแบงก์นะฮะ
ค่ะ
จึงจะใกล้เคียงกับเซ็ตที่สุดครับ
อืม
เพราะที่มันอยู่คนละคลื่นหมดเลยนะฮะ
สื่อสารเป็นอะไรนะคะอีกทีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สื่อสารมันทำ เอ บี ซี จบแล้วนะฮะมันก็กำลังทำ
อ่า
pattern ข้างล่างอยู่ มันก็ทำ X A B C ของมันจะเป็นออกข้างเนี่ย
โอเค
A B C X A ตอนนี้ได้เข้ามาเป็น B นะฮะสื่อสารก็เป็น
คอมเพล็ก
B อยู่นะครับแต่เป็น
ค่ะ
B ต่อขยายแล้วก็ลงทำ C อะไรเงี้ยนะครับ
อืมค่ะอ่ะ
ตัว bottom ของสื่อสารเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วไม่ถึงว่าต่อไปจะเซ็ตหลุดลงไปพันสองเนี่ย
ค่ะ
หุ้นสื่อสารแต่ละตัวจะไม่ทำ low กับ low เดิมนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะคะทีนี้นักลงทุนก็ถามในประเด็นที่บอกว่าวันนี้แรงซื้อจะเป็นของจริงหรือของปลอมก็ยังไม่ชัดเจนหรอ
ก็อย่าสงสัยนะฮะใน ในที่เรา อวยพรปีใหม่ไปเราบอกว่าเห็น fund flow นะให้วิ่งใส่นะ
อืม
fund flow ไม่ถึงของใครก็ไม่รู้วันนี้เงินเข้าถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณต้องวิ่งใส่หุ้นที่มีสัญญาณซื้อวันแรกคือ True ไอ วี แอล นะฮะ
True ไอวี
หลายๆตัวที่เป็นแรงซื้อเข้ามาวันแรกบางคูพาวเวอร์อะไรพวกนี้นะครับ
แอล อืม
เป็นจริงหรือไม่จริงไม่รู้อะแต่มีแรงซื้อเข้ามาวันแรกต้องเข้าไปก่อนดู fund flow เป็นหลักนะฮะแสดงว่าวันนี้ fund flow เข้านะ
ค่ะ
ไม่มีนะครับที่เอาเงินมาซื้อแล้วเป็นเงินปลอมหรือซื้อไม่จริงนะฮะเพราะต้องจ่ายตังค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
จริงนะไม่จริงได้ไง
เอานี่แหละกลยุทธ์
คือถ้าฝรั่งอยู่ด้วยนั้นเรื่องจริงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่ากังวลอย่ากังวลเนี่ยแสดงว่ากังวลเพราะว่า อืมไม่ได้ นะไม่ได้มีหนังสือฉบับเดือนพฤศจิกาเนาะ
อะไรนะคะ
คือพูดเนี่ยมันเอ่อไม่ไม่ได้มีหนังสือฉบับเดือนพฤศจิกา
อ๋อสมาชิกได้หมดแล้วล่ะส่งไปให้แล้วล่ะฮะ
ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นมันเป็น selective buy
ค่ะค่ะ
ผมพูดตรงๆนะคุณว่าผมไม่สนใจเซ็ตเลยมาตั้งนานแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
คือสภาพฝรั่งยังอยู่แบบนี้นะฝรั่งยังเงินเข้าอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้นะผมไม่ได้สนใจเซ็ตนะครับสนใจเซ็ตเฉพาะคนที่เล่น
ค่ะ
future นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทำตามระบบนะฮะระบบเป็นรองนะฮะ
อืม อ่าระบบพี่นิพนธ์พูดถึงระบบเป็นรองตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาทรงยังสวยเดี๋ยวเราไปดูซีรีส์
ระบบเป็นรอง ใช่ ใช่
Z ที่คุณนิพนธ์พูดเมื่อวันที่สามสิบธันวานะฮะว่าซีรีส์
ใช่ ก็ไปฟังดูได้หมด
Z ทรงสวยเป็นรองอยู่คือยังไง
นะครับ
ตรงนี้มีมีหลักฐานยืนยันเมื่อวันวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านที่เล่น
ก็ไม่ถึงว่ามันก็ลองอยู่ ใช่
ทีเฟก
ใช่
ตอนนี้ยังไม่ปิดนะคะ เราไปดูซี
ยังไม่ปิดยังถืออยู่นะเรามาจากเรามาจาก เก้าสามแปดจุดเจ็ด นะฮะ
ตัวนั้นคือซีรีส์ Z หรือ H คะ
ซีรีส์ Z
Z นะฮะเมื่อวันที่สามสิบ
แล้วก็มีถามว่าเราเล่นตัวไหนผมว่าตัวไหนก็ได้เหมือนกันผมก็วิ่งมาเท่ากันถูก
อ่าใช่ใช่ที่เราย้อนหลังไปดูนะฮะ
อ่ามันก็มาตัวนี้มันเป็นตัว S มันก็ขึ้นมาเป็นแทนตัว Z ละ
ฮะ
นะครับก็ก็ขึ้นมาเท่ากับตัวแม่เหมือนเดิมนะ
วันที่สามสิบธันวานะวันศุกร์นะฮะ
ใช่ถ้าเราลองตัวตัว S มานะครับ ก็ก็เก้าสามแปดจุดเจ็ดตัวเท่านั้นก็ได้สี่สิบจุดนะ
ค่ะ เมื่อวันศุกร์นะฮะ
แล้วพอยังยัง ยังถือต่อครับยังไม่มีสัญญาณเราทำตามสัญญาณนะ
แท่งใหญ่ๆเลยนะฮะ
แท่งใหญ่ๆเลย
อ่าเห็นแล้วค่ะพี่
ใช่
ใช่ตรงตรงที่คุณนิพนธ์พูดถึงสิ่งที่ม่อนพูดนะฮะคุณผู้ชมสามารถไปดูรายการย้อนหลังในวันที่สามสิบธันวาเมื่อวันศุกร์นะฮะสำหรับชาวทีเฟกทั้งหลายนะฮะเป็นการยืนยันข้อมูลตรงนี้ไปดูย้อนหลังได้นะฮะอืม
ได้ได้ข่าวว่า วันที่งานคุณม่อนเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นที่ผมเอ่องานที่เรารวมพลคนทีเฟกอ่ะ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยผมบอกทุกช็อตเลยว่าจะลงมาแถวนี้แล้วก็จะขึ้นมาถึงไหน
ค่ะ อ่ะ
คือพูดจากระบบนะระบบมันบอกกันจริงๆนะครับ
ค่ะใช่ใช่ อ่ะ สุดยอดเลยนะฮะ
คือเราเคยไม่พูดตามระบบเราเคยไปดูข้อมูลนู่นนี่นั่นนะแต่มันเพี้ยน
ค่ะค่ะถูก
คราวนี้ถ้าเรามีระบบเราเราต้องเอาระบบนำแล้วก็
ค่ะ
มันสั่งให้เราทำอะไรเราก็ทำตอนนี้มันบอกถือลองอยู่
ค่ะ
ถ้าระบบตอนนี้มีอยู่แค่สองระบบนะฮะไม่มีรันเทนนะครับ
ค่ะ
ระบบบอกว่าให้เล่นรอบมาตั้งแต่ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสามแปดจุดเจ็ด นะครับแล้วยังถืออยู่ถ้าใครจะเล่นนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ลองมาจากแถวๆนั้นให้เล่นแบบวันเดียวจบโดยย่อลองนะฮะ แล้วก็ปิดไปวันนี้ก็ปิดไประบบบอกแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ระบบเราเป็น risk management เราบอกอ้าวทำไมคนถือข้างล่างทำไมถือได้แล้วคนลองวันนี้ทำไมไม่ถือต่อ ก็คุณมีความเสี่ยงสูงไงตั้งสี่สิบจุด ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่คนที่เขาถือต่อเขาอาจจะไปล็อก profit ที่ เก้าหกสามจุดเก้า นะ
อืม
พอมันลงไป เก้าหกสามจุดเก้า เขาก็ปิดเขาก็ได้ไง
ค่ะ
ถูกไหมครับระบบก็คือให้รักษาเงินทุนไว้ให้ได้นะไม่ยอมเสียเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ระบบของเราเขียนไว้แบบนี้นะ
อืม อ่ะ น่าสนใจนะฮะสำหรับรายละเอียดชาวทีเฟกทั้งหลายนะครับเตรียมความพร้อมนะคะกับเรื่องราวของการลงทุนในปี หกสิบ นะคะเรื่องฟิวเจอร์มาแรงมากๆในตลาดนี้นะคะ ค่ะ <laughs> ก็
ก็ใครมารอบนี้ก็จะเน้นเรื่องของการวางแผนนะ
ค่ะ
การวางแผนวันเนี้ยวางแผนยังไงวันนี้วางแผนยังไงนะครับ
ค่ะ
คือคือพูดกันถึง เราเรียนกันวันเสาร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะมีทั้งหมดสี่เสาร์นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่เรียนจะบอกว่าสัปดาห์ต่อไปคุณต้องวางแผนยังไงคือวางแผนเนี่ยในระบบมันเนี่ยมันดูย้อนไม่ได้นะ มันพูดถึงข้างหน้านะมันจะบอกถึงข้างหน้ามันก็จะบอกว่าอ่ะวันจันทร์ต่อไปที่คุณหลังจากคุณไปเรียนแล้วเนี่ยวันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
คุณต้องวางแผนการเทรดยังไงนะฮะ
ค่ะค่ะ
อีกสัปดาห์หนึ่งก็จะวางแผนไปเรื่อยๆแล้วคอยดูว่ามันจริงไหม
ค่ะ
คุณพิสูจน์สี่ครั้งคุณไม่ต้องมาเทรดสดหรอกเทรดสดนะมันไม่รู้ว่าวันไหนมันเล่นได้เล่นไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เล่น ทีเฟกถ้า day trade นะเจ๊ง
อืม อ่ะ
ต้องเล่นรอบ
<laughs> โอเค
เล่นรอบนี่เนื้อๆเลยนะสี่สิบจุดเนี่ยนะครับ สี่สิบจุดนี่ฝันหวานได้เลย
อืม โอเคได้เลยได้เลย
นะครับ
<laughs> อ่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณนิพนธ์คะ
ครับสวัสดีครับ